สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้เรามีรถเข้าใหม่กันอีกแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นรถตู้พรีเมียม วี ไอ พี สไตล์ผู้บริหารนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ แล้วบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะก็คือ Toyota Alphard สองจุดสี่ Hybrid E-Four มาในปี สองพันสิบสาม และวันนี้เราตั้งขายเพียง หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ สองหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ออปชั่นตัวรถภายนอกภายในห้องเครื่องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้ามาชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีโครเมียมนะคะ และนี่เลยค่ะ สัญลักษณ์บ่งบอกว่าเป็นตัวไฮบริดนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า และมีเซ็นเซอร์มาให้แล้ว และคันนี้จะได้เป็นสีเทา คันนี้นะคะ สีนี้บอกเลยว่าดูแลรักษาง่ายมากๆ และนี่นะคะก็มีสัญลักษณ์ไฮบริดแบบนี้เลยค่ะ และในส่วนของล้อแม็กนะคะ จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบหก และได้ยางใหม่ปี ยี่สิบสาม ใช้กันยาวๆกันเลยค่ะ และสำหรับกระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้าง และสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างเลย ภายในนี่สวยเรียบหรูดูแพงมากๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยพามาชม และในส่วนของด้านท้ายคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ มาพร้อมกล้องมองและโลโก้โตโยต้ามาพร้อมเซ็นเซอร์แบบนี้เลยค่ะ ฝาท้ายก็เปิดง่ายมากๆนะคะ บอกเลยว่าตัว Alphard เนี่ยฝาท้ายเวลาเปิดนะคะ เขาจะเป็น manual นะคะ แต่เวลาปิดนะคะ เขาจะเป็นไฟฟ้ามีปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากคานด้านข้างกันเลยนะคะ คันนี้ก็น็อตเดิมตะเข็บเดิมไม่มีขันไม่มีขยับกันเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย คันนี้เราก็รับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดเลยนะคะ ภายในนี่เลยค่ะ ให้กล้องแพนเลย และนี่นะคะ ก็ยังมีซันรูฟมาให้ด้วยสำหรับ Alphard คันนี้เลย และภายในเป็นเบาะหนังสีเบจสวยมากๆเลยค่ะ และออปชั่นภายในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภายในของรถ Toyota Alphard คันนี้เป็นไงล่ะคะ สวยมากๆเลย และยังมาพร้อมกุญแจ keyless ทั้งหมด สอง ชุดนะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันเลย เพียงแค่เหยียบเบรกและกดปุ่ม push start แบบนี้เลยค่ะ อืมเป็นไงล่ะคะ คันนี้เสียงเครื่องเงียบมากๆเลยเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะด้านข้างกันเลย เบาะด้านข้างจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะคะ และแผงประตูก็อยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลย เป็นสีเบจตัดกับลายไม้เรียบหรูดูแพงมากๆนะคะ และในส่วนของคอนโซลนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใดเลย ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลย และยังมาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้า และในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้และมี Navigator นำทางนะคะ และคันนี้ยังได้เป็นแอร์ดิจิตอลแยกอิสระซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้จากตรงนี้เลยค่ะ และเกียร์ก็ยังเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ และคันนี้ยังมีช่องวางแก้วทั้งหมด สอง ช่องเลย และสำหรับนี่เลยค่ะ ที่ใส่ของมาให้กว้างขวางมากๆเลยค่ะคันนี้ และคันนี้เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และคันนี้ยังได้ระบบ Cruise Control แล้วนั่นเอง ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ และคันนี้ยังได้ปุ่ม Push Start แล้วนั่นเองนะคะ และคันนี้ยังมี Memory Seat ทั้งหมด สาม ตำแหน่ง กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ก็มีคู่มือการใช้งานต่างๆ มาให้ครบครันกันเลยนะคะ คู่มือการใช้รถนะคะ คู่มือการใช้เครื่องเสียงและระบบนำทางนะคะ และคันนี้ระยะถัดไปดูที่ป้ายแขวนพวงมาลัยได้เลยนะคะ และคันนี้บอกเลยนะคะว่านี่เลยค่ะ มีหลังคาแก้วซันรูฟนะคะ สามารถเปิดปิดได้จากทางด้านหน้านี้ได้เลยค่ะ นี่เลย ไปไหนมาไหนนี่สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งกันเลยนี่เลยค่ะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจเบาะ วี พี นะคะ เวลานั่งนี่ก็แบบสะดวกสบายมาก เพราะว่าเขาเป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์แบบนี้นะคะ สามารถรองศีรษะเราได้ สบายมากๆเลยค่ะ และคันนี้ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะคะ ภายในนี่กว้างขวางมากๆเลย และยังมีซันรูฟนะคะ และยังมีจอเพดานมาให้แล้วนะคะ ไปไหนนี่สะดวกสบายมากๆเลย แอร์ก็สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะคะ และภายในห้องเครื่องของรถคันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากคานด้านหน้านะคะ ตะเข็บเดิมน็อตเดิมไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ แผ่นเพจแผ่นมอกอยู่ครบเลยนะคะ และคันนี้ยังเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด สองจุดสี่ ซีซี นะคะ เครื่องยนต์สะอาดมากนะคะ ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลยค่ะคันนี้ แล้วก็คันนี้สามารถปิดได้ง่ายๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ปิดแบบนี้ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และคันนี้เราตั้งขายราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดก็ฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน และสำหรับลูกค้าคนไหนที่จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ สองหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน นานสูงสุดถึง หก ปีนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากเข้ามาดูรถที่ร้านนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามเราได้เลยทุกช่องทางนะคะ เรามีแอดมินบริการลูกค้าทุกช่องทางเลย ร้านเราอยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง ห้า นาทีนะคะ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ หาง่ายมากๆ หรือสามารถ search ใน Google Map นะคะ เป็นภาษาไทยคำว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้เลย และสำหรับลูกค้าคนไหนที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถที่ร้านนะคะ เพียงดูรูปและรีวิวก็ทำการตัดสินใจได้เลยนะคะ เรามีไฟแนนซ์ไปบริการลูกค้าถึงที่บ้านและที่ทำงานเลย และเมื่อไฟแนนซ์ผ่านลูกค้าไม่สะดวกมารับรถ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้ากันเลย และก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะคะ เราก็มีบริการทำความสะอาดขัดเคลือบสีสปาให้ก่อนส่งมอบทุกครั้งนะคะ ลูกค้าได้รถไปมั่นใจได้เลยว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอน และสำหรับวันนี้ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้ว พรุ่งนี้จะมารีวิวรถคันไหนอีกฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ